พระปลอมนี่
พระปลอมเนี่ยที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตะกั่วออกดำๆ
ครับ แล้วพิมพ์พระเขาเหมือนไหมครับ
พิมพ์เนี่ยทำได้ผมให้ถึง 90%
ทำ ได้ดี 90%
ใช่ฮะทำให้ดีแต่ทีนี้เวลาเราเจอพระเนี่ยเราต้อง
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับรายการรู้ให้ชัดนะครับมาเรียนรู้ศึกษาก่อนที่จะสะสมนะครับครับผมนายทีครับ
ครับผมพจน์ ก้าวเทวาครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระหลวงปู่ศุขกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมก่อนที่จะไปเรียนรู้พระพิมพ์ว่าวันนี้เราจะพิมพ์อะไร ฝากเรื่องหนังสือนิดนึงครับ
ครับ
นะครับหนังสือของที่รายการนี้ก็มีอยู่สองเล่มนะครับเล่มหนึ่งกับเล่มสอง นะครับอันนี้เขียนโดยพจน์เก้าเทวา
ครับ
นะครับก็สองเล่มจะต่างกันนะครับก็เล่มแรกนี่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ
เรื่องยัน
เรื่องยันเป็น
ลักษณะการจานยันแต่ละหมวดพิมพ์
ครับนะครับ
นะยันที่ใช้
แล้วก็เล่มที่สองนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ แยกพิมพ์พระแล้วก็พระหายากแล้วก็ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการดู
ครับ
การพิจารณาพระนะครับส่วนต่างๆนะครับ ในส่วนของ
เล่มแรกก็จะมีรูปเกี่ยวกับรูปภาพ
นะครับ
ทั่วไปแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องยัน
นะครับ อันนี้วิธีการดูต่างๆนะครับก็สีสันสวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับ
ครับ
ฝากด้วยครับใครสนใจเดี๋ยวเราทิ้ง ไลน์แอดไว้นะครับแล้วก็ ติดต่อกับทางแอดมินได้เลย
เล่มแรกเกี่ยวกับยันที่จานอยู่หลังพิมพ์พระ
นะครับยันก็มีหลายหลายตัวก็พจน์ก็จะอธิบายว่ายันแต่ละตัว ตอนจานนี่ใช้งานเพื่ออะไรเพื่ออะไรด้วย
ครับ
นะครับ เรากลับมาที่เรื่องของพิมพ์พระวันนี้เราคุยถึงเรื่องพิมพ์พระน่าจะเป็น พระยุคต้นๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพิมพ์นี้พบเจอ มากที่ไหนครับ
พระที่เอามานำมาบรรยายวันนี้ก็คือเป็นพระหมวดวัดหัวหาด
ครับผม
นะครับหมวดวัดหัวหาด
ครับผม วัดหัวหาดนี่ พระมีค่อนข้างเยอะพิมพ์นะครับพิมพ์นี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่อยู่ในหมวดพิมพ์วัดหัวหาด
ใช่ใช่ฮะ ครับ ครับ
ถามว่าวัดหัวหาด แล้วเราทำไมถึงตีเป็นวัดหัวหาดพจน์อธิบายนิดนึง
คือจริงๆที่ผมเคยกล่าวมาในเทปเก่าๆเนี่ยการจำแนกพิมพ์เนี่ยจริงๆในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้แยกหรอกว่าหัวหาดมะขามเฒ่าส้มเสี้ยวดอนตาลอะไรพวกนี้คือนักสะสมเนี่ยมาจำแนกแม่พิมพ์
ครับ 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 ครับผม อ่าฮะ
ทีนี้ในพระองค์นี้เนี่ยทำไมถึงมาจำแนกเป็นหัวหาดก็คือ
ครับ
การวางแขนขององค์พระ
อ่าฮะก็คือแขนหักศอกตรงนี้นะครับ
ก็คือแขนหักศอก ใช่ฮะ แขนหักศอกก็คือไปจำแนกอยู่ในกลุ่มของหมวดหัวหาด
ครับผม
นะฮะ
จุดต่อไปอะครับ
จุดต่อไปก็คือลักษณะบัว
ครับผม
ลักษณะบัวของวัดกลุ่มวัดหัวหาดก็จะเป็นขีดขีดจะเป
ครับ
็นลักษณะเป็นตุ่ม อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวผมมาขยายให้ดูนิด
คือพอลักษณะการวางแขนเนี่ยเป็นการหักศอกแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
นักสะสมก็จะไปจำแนกว่าเป็นกลุ่มหัวหาด
ครับผม
ก็คือหมายความว่าลักษณะกระชับหมวดพิมพ์ขึ้น
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วพระทุกพิมพ์เนี่ยออกที่มะขามเฒ่าหมด
ครับก็อย่างที่เราเคยคุยกันไว้ว่าพบเจอที่ไหน
แต่นะ ใช่ใช่ฮะ
นะฮะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็วิธีการพิจารณาพระพิมพ์นี้เราดูอะไรบ้างครับ
คือพิมพ์นี้หลักๆเลยเนี่ยแม่พิมพ์ที่พบเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะในยุคแรกเนี่ยจะเป็นตะกั่วผสมชิน
ครับผม
ก็คือตะกั่วแข็ง
ตะกั่วแข็งครับผม
ใช่ฮะแล้วทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าเราเลื่อนไปดูด้านล่างเนี่ย
ครับ
ด้านล่างของพระขององค์พระเห็นไหมฮะจะปรากฏรอยเป็นฟัน
ครับผม
การตัด ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้
ครับ
เห็นไหมฮะรอยตัดบริเวณตรงขอบล่างของพระตรงนี้
ครับ
จะเป็นกรรไกรโบราณที่ใช้ตัด
ครับผม
ซึ่งจะไปเจออยู่ในกลุ่มของ
ครับ
พระปิตาหลังฝังตะกรุด
อืมอืม
พระปิตา
พิมพ์พระพุทธ
พระพุทธหลังฝังตะกรุดที่ใช้กรรไกรตัดลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
นะฮะแล้วก็เป็นพิมพ์โบราณอีกบางหมวดพิมพ์
ครับผม
นะฮะพระที่อยู่ในยุคแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่ด้านข้างเวลาช่างตัดเนี่ยเราจะเห็น
เห็นรอยเครื่องมือแบบนี้
ลักษณะ รอยเครื่องมือที่ตัด
ครับผม
บริเวณไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านบนพวกนี้จะปรากฏรอยลักษณะ
ครับ
ลักษณะข้างเครื่องมือตัวนี้ที่ใช้ตัด
ครับ ครับผม
นะฮะซึ่งพระองค์นี้ก็อยู่ในช่วงยุคแรกๆนะฮะแต่ในตอนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้จำแนกแม่พิมพ์
ครับผม ครับ
นะฮะคือพอมาตอนหลังเนี่ยมาจำแนกแม่พิมพ์ก็โดยมองจากลักษณะของเขาองค์พระ
อ่าฮะ
ที่มีการวางแขนหักศอก
ครับผม
นะฮะก็เลย ถูกแยกออกไปในอยู่ในกลุ่มของหัวหาด
ครับผม บล็อกนี่จะเป็นบล็อก
แม่พิมพ์ไม้
ไม้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะในช่วงแรกๆจะเป็นแม่พิมพ์ไม้
อ๋อถ้า
องค์นี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นพระเก่าของผม
ครับผม
ซึ่ง หายไปนานแล้วองค์นี้
แล้ว ถ้าจริงๆองค์นี้ถ้าพจน์เคยดูแล้วพวกเสี้ยนไม้ยังเห็นอยู่ตามพื้นผิวเลยนะ
จริงๆพระองค์จริงเนี่ยองค์นี้ด้วยถ้าว่าถ่ายสตูเนี่ยมาเป็นสมัยก่อนองค์นี้น่าจะถ่ายมาน่าจะมี15
ครับ
ปีที่แล้ว
ครับผม
นะฮะเราจะเห็นคราบเห็นไหมฮะ
ครับ
แม่พิมพ์ที่เป็นบล็อกดินอยู่เห็นไหมฮะตรงเส้นรัศมี
ครับ ครับ
พี่จอมลองสังเกตดูเห็นไหมฮะแม่พิมพ์
ครับ ครับผม
บล็อกดินเดิมที่เป็นที่ติดอยู่ในองค์พระมาเห็นไหมฮะ
ครับ อันนี้ขยายมากแล้วมันแตก
ใช่มันแตกเพราะว่าด้วยแต่ว่าเป็นภาพโบราณแล้วคือวันนี้ผมเลยอยากจะนำแม่พิมพ์นี้เอามาบรรยาย
ครับ ครับผม
ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เข้าใจพระแล้วก็ได้เห็น
ครับ
นะฮะ ตรงบริเวณตรงนี้จะเห็นคราบดินอยู่เห็นไหมฮะเนี่ย
ครับ
ปรากฏคราบดินเวลาเราขยายเห็นไหมฮะแล้วส่วนตรงนี้เนี่ยพระเนี่ยที่ผมเคยบรรยายเสมอว่า เวลาเป็นชินที่ผสมเงินเนี่ยมันจะปรากฏคราบสนิมดำเห็นไหมฮะ
สนิมสนิมครับครับผม
พระที่เป็นผสมเงินชินผสมเงินเนี่ยมันจะเป็นคราบสีดำๆเห็นไหมฮะองค์นี้ก็ผ่านการสัมผัสใช้มาแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระจริงเนี่ยองค์นี้ตอนที่อยู่กับผมเนี่ยผิวประหลอดเนี่ยยังขาว
ครับผม อืมครับผม
ขาวมาก <coughs> นะฮะแต่ผมเรียนอย่างนี้แม่พิมพ์นี้มีพระปลอมด้วยนะฮะ
ครับ
ต้องสังเกตดู
แล้ว แล้วพระปลอมนี่
พระปลอมเนี่ยที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตะกั่วออกดำๆ
ครับ แล้วพิมพ์พระเขาเหมือนไหมครับ ทำได้
พิมพ์เนี่ยทำได้ผมให้ถึง 90%
ทำได้ดี 90%
ใช่ฮะทำให้ดีแต่ทีนี้เวลาเราเจอพระเนี่ยเราต้องค่อยๆพิจารณา
ครับผม
ค่อยๆไล่ดูในองค์ประกอบพระว่า
ครับ
อันดับแรกเนี่ยผิววรรณะตะกั่วเป็นอย่างไร
ครับผม
นะฮะข้อแรกเลยข้อที่2เนี่ยการตัดขอบขององค์พระ
ครับผม
การตัดเห็นไหมฮะอย่างองค์
เครื่องมือเครื่องมือใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเครื่องมือทีนี้สังเกตดูองค์นี้เนี่ยพระเนี่ยเห็นไหมฮะเขาช่างเขายังตัดไม่เรียบร้อยยังเหลือข้างบนเนี่ยบริเวณข้างบนเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ช่างเขาตัดออกไม่หมด
ครับ
เห็นไหมฮะ เนี่ย
ครับ
รอบๆองค์พระช่างเขายังตัดออกไม่หมด
ครับ
ต้องค่อยๆสังเกตดูนะฮะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งเลยคืออะไรไหมฮะสำคัญมากคือลายมือเหล็กจาน
ครับ ครับผม
ลายมือเหล็กจานนี่เป็นองค์ประกอบสำคัญมากพี่จอมผมอยากให้ขยายดูเห็นไหมจำลายมือเหล็กจานให้แม่นๆตัวนี้ก็คือจานตัวยันพุทธแคล้วคลาด
ครับ ครับผม เพราะต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าพิมพ์นี้เนื่องจาก เราพยายามจะขยายแต่มันขยายมากไม่ได้
ได้เพราะเป็นภาพถ่ายโบราณแล้ว
นะครับ ครับมันจะ ขยายมากแล้วมันเบลอนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็เอา
เห็นไหมฮะลายมือเหล็กจานเนี่ยถ้าเราจำลายมือเหล็กจานในหลายๆหมวดพิมพ์ได้เนี่ยคือยันพุทธยันเดียวกัน
ครับ ครับผม
เห็นไหมฮะการเขียนเนี่ยเป็นพุทธเนี่ยอยู่ในหมวดพิมพ์ของประภามณฑลไม่มีรัศมี
ครับ
นะฮะในหมวดฐานบัวคว่ำบัวหงาย
ครับ
นะฮะประภามณฑลข้างอุพวกนี้
อ่าฮะ
ถ้าเทียบเคียงลายมือเหล็กจานเนี่ยคือลายมือเดียวกัน
ครับผม ก็ สรุปคร่าวๆก็เรื่องของพิมพ์พระนะครับแล้วก็ดูเรื่องของ
ครับ
ความเป็นธรรมชาติของโลหะนะครับ
ครับ
ดูเรื่องของเครื่องมือนะครับในการตัดแต่ง
ใช่ฮะสำคัญ
นะครับ แล้วก็ลายมือเหล็กจานสิ่งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ก็ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับ
ครับ
อย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องโลภนะครับ
เพราะว่าผมเรียนเลยว่าพิมพ์นี้มีการปลอมมานานแล้ว
ครับ แล้วก็พระของหลวงปู่ก็จะไม่ค่อยดำนะครับยังไงก็
ครับ
ผมพยายามเน้นเรื่องพวกนี้ครับเพราะถ้าเจอ นะครับ ก็ เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่พิมพ์พระจะได้รู้ว่าพิมพ์พระยุค
ยุคต้น
ต้น นะครับแล้วก็พิมพ์แบบนี้เป็นพระของหลวงปู่ศุขนะครับทันยุคของหลวงปู่
ครับ ใช่ครับ ทันยุคแน่นอน
ครับผม
นะฮะ
นะครับก็อย่าลืมนะครับชื่นชอบ สนใจแล้วถ้ามีพระพิมพ์แบบนี้แล้วก็ต้องการที่อยากจะให้เราปล่อยเช่านะครับ
ครับ
ก็ส่งรูปภาพมาแล้วก็พร้อมกับราคามาว่า
ส่งรูปมา คือผมย้ำอย่างนี้ฮะผมตอบเฉพาะองค์ที่ผมสนใจอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะองค์ไหนที่ผมยังไม่สนใจนะฮะผมจะไม่วิจารณ์
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
นะฮะว่าจะแท้หรือจะไม่แท้
ครับ
นะฮะผมจะตอบเฉพาะแล้วก็ผมจะนัดใน LINE แอด
ครับ
เฉพาะพระที่ผมสนใจเช่าเท่านั้น
แล้วก็
นะครับ
ถ้าเราสนใจเราจะขอดูองค์จริง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นัดกันมานะครับแล้วก็คุยกันนะครับครับเบื้องต้นว่า
ครับ
ถ้าราคาเราโอเครับกันได้เราขอดูองค์จริง
ครับ
นะครับถ้า จะให้เราไปหรือว่าจะคุณจะมาก็แล้วแต่
ครับ
นัดกันอีกทีนะครับก็ฝากเอาไว้ นะครับแล้วก็ ขึ้น อีกหนึ่งพิมพ์ที่อยู่ในรายการเรานะครับว่าเป็นพิมพ์พระของหลวงปู่ศุขแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็พวกเรา
ครับ
นะครับ ก็ฝากเอาไว้พจน์มีอะไรไหมครับท้าย
ครับก็สุดท้ายก็ ถ้าต้องการ นำพระ มาให้เราเช่าบูชานะครับผมอยู่ชั้น3พันทิพย์งามวงวาน
ครับ ครับผม
นะครับถ้า จะมาพบผมรบกวนแจ้งล่วงหน้านิดนึงบางทีผมจะเข้าเฉพาะวันนัด
ครับ ครับผม
นะวันธรรมดาบางทีผมก็ไม่ได้เข้า
พอเราต้องไปดูพระที่อื่นนะครับก็
ครับ
ยังไงก็สะดวกก็นัดแนะกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ งั้นก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ฝากไว้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับไปดีกว่าครับครับสวัสดีครับ
ฮะ ครับ สวัสดีครับ